รู้สึกว่าเหมือนมีวิญญาณบางคนกำลังตามผมมา ผมสัมผัสได้ถึงวิญญาณ ทั้งวิญญาณตัวเล็กและวิญญาณผม <laughs> ทีนี้เราก็เห็นนายชัดๆแล้วเจ้าวิญญาณตัวน้อย ไม่ต้องเฝ้าแล้วเดินตามมาเลย เอ้า ลืมไปเป็นสัตว์เลี้ยง นี่คือวิญญาณสัตว์เลี้ยงนะฮะเจ้าตัวน้อย คือคนอื่นเนี่ยจะเห็นเป็นตัวปกตินะครับเฉพาะผมเท่านั้นที่เห็นเป็นตัวที่เป็นวิญญาณนะฮะคนอื่นจะเห็นเป็นตัวเล็กปกติวิ่งไปวิ่งมานะฮะแล้วก็คิวตรงนี้ไม่มีใครสนใจด้านนี้เลยเหรอ เพื่อนเห็นเพื่อนเห็น ใน ซี ซี ที วี โหวตยกห้องสีเหลืองก็โหวตตัวเองด้วย วันที่ไม่อยากจะเป็น impostor ก็ได้เป็น วันนี้ไม่รีบวันนี้ไม่รีบ วันที่ไม่อยากเป็นก็ให้เป็นจังเลย impostor เนี่ย ตัดออกซิเจนสักหน่อย นะ เพื่อนไม่มีใครมาดูกล้องเลยวันนี้ ปกติคนต้องอยากดูกล้องกัน มาแล้วมาแล้วปิดประตู <laughs> เพื่อน เพื่อนครับเพื่อนไม่มาดูเราเหรอเพื่อนไม่มาดูเราเหรอ <laughs> เล่นมายากลให้ดูไหม สวัสดีเพื่อน นี่คือมายากล มีคนวิ่งไปวิ่งมาอยู่ จังหวะนี้แหละ ดูกล้องต่อว่าไงเพื่อน ว่ายังไงเพื่อน ไม่เน้นคิววันนี้ไม่เน้นคิว สีน้ำตาลเจอนะฮะ ที่ไหน อ้าวสีน้ำเงินโหวตแล้ว โหวตด้วย เป็นห้องที่ไม่พูดนี่ดีมากเลยสีน้ำตาลมาทางนั้นแต่เขาไม่ report สีน้ำตาลก็นายเองไม่ใช่เหรอคน report เพื่อนเข้ามาในห้องไหม สนใจเข้ามาในห้องไหมเพื่อน เข้ามาอยู่ข้างในไหม เข้ามาอยู่ข้างในหวัดดีครับเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนี่เพื่อนเพื่อนมาดูนี่ เพื่อนมาดูนี่ เพื่อนไม่มาดูอ่ะ เพื่อนดูแต่กล้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่ง สีขาวก็ได้สีขาวมานี่ สีขาวมานี่สีขาวมานี่ <laughs> มัวแต่ดูกล้องคนนี้ เฮ้ยคิวเดียวก็ชนะแล้วนะมันจะง่ายเกินไปปิดไฟสักหน่อย มีคนมาไหมเปิดไฟมีน้ำเงินเฮ้ยน้ำเงินเพื่อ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 นมาดูนี่เพื่อนมาดูนี่ เพื่อนมาดูนี่ เพื่อนมาดูนี่นะ <laughs> เพื่อนเห็นไหมอย่าบอกนะว่าไม่เห็นโอ้ยอะไรเนี่ยวันนี้ชีวิตไม่มีใครสนใจผมเลยจะเล่นมายากลให้ดูนี่เพื่อนมาดูเร็วแค่นี้แล้วกัน <laughs> อีกคนก็มัวแต่ดูกล้อง พี่ครับ อืม สีเหลืองจะไปไหน ว่าไงบ้างวิญญาณมองเห็นอะไรไหม ช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อย เขาตัดไฟ สีเหลืองอีกแล้ว ห้องแลบอ้าวมีอีกอันหนึ่ง เฮ้ยประตูทำไมไม่เปิด ประตู โอ้ยตกใจหมดนึกว่าโดนคิว <laughs> สีแดงโดนคิวสีม่วง report สีน้ำตาลสงสัยสีเหลืองนะฮะบอกว่าทำ task แต่ว่า taskbar ไม่ขึ้นนะครับสีม่วงบอกว่าไม่เห็นใครสีน้ำเงินบอกว่าสีม่วงน่าสงสัยสีเหลืองบอกสีน้ำตาลน่าสงสัยเขาจะโหวตสีน้ำตาลกันผมข้ามก่อน ยังไม่ชัวร์ อ้าวสีเหลืองโดนโหวตไปสองน้ำตาลโดนหนึ่งคนครับไม่มีใครเชื่อสีเหลืองนะฮะ สงสัยกันอยู่แต่ยังไม่โหวต ไปเจ้าวิญญาณตัวน้อย เขาสองคนนี้คือใคร นายพอจะรู้ไหมเราเห็นเขายืนตากหนาวอยู่นานแล้ว
ไม่รู้ครับ
เหรอ บิ๊กซีออกจากเกมนะ <laughs> ที่เดิมยังทำไม่เสร็จเลยเมื่อกี้เขียวอ่อนใช่ไหมที่อยู่ข้างในเมื่อกี้ อ๋ออันนี้เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขียวอ่อน เขียวอ่อน เขียวอ่อนอยู่ซ้ายมือมาหลบหลบอะไร อ๋อทำ task ตรงนี้อืม มันไม่มีเบาะแสอะไรเลยตอนนี้ ทุกคนต่างทำหน้าที่กันหมด เราจะทำไงดี
ไปดูกล้องสิครับ
ดูกล้องเหรอ นี่ผมคุยกับใครเนี่ย <laughs> เอา น้ำตาลโดนคิวแล้วคนที่น่าสงสัยเมื่อกี้โดนคิวไปแล้วครับ สีเหลืองเป็นคนเจอสีชมพูที่ med bay ถ้าไม่ใช่สีชมพูนะนายเป็นคนต่อไป ใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็นสีเหลืองนะฮะ อ๋อใช่จริงด้วยโอ้ เรียบร้อย เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย แต่เขาไม่วิ่งมาหาเรา อาจจะไม่ใช่ ห้องอาวุธ โอ้โหคนอื่นไม่ทำงานกันเลย เกตเพิ่งจะขึ้นแค่สองอัน เอ๊ะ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 ฟ้าอ่อน เฮ้ย เอ้าตรงนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ทำ task ข้างนอกก็ได้ครับจริงๆมันอยู่ข้างใน Specimen Room เขียวอ่อน สีเหลืองอยู่ข้างในเมื่อกี้ สีแดงยืนที่หลุม สีม่วง โอ้โหเฮ้ยนายเป็นคนทำหรือเปล่า นายเป็นคนทำหรือเปล่า <laughs> โอ้ ฉันเห็นวิญญาณสีม่วงเป็นคนทำ โอ้โห อีกแล้ว คือถ้าเกิดวันไหนผมอยากทำอะไรผมต้องคิดว่าไม่อยากทำสิ่งนั้นใช่ไหมมันจะถึงจะเป็นเรื่องดี เออสีขาวสีชมพูอยู่ด้วยกัน โอ้ยอยู่กันหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหอยู่กันหมดเลยอะ ทำไงดีแล้วเขาไม่ออกจากห้องนี้กันเหรอ สีขาวมากับเราเพื่อนก็เห็นนะฮะ ข้างนอกสีดำอีกคนนึงอีกอืม ประตูก็ไม่มีให้ปิดด้วย ในเมื่อยังมีเวลาอยู่เราต้องคิวแบบไม่ให้ใครเห็นเออหลังนี้ก็ได้นะ ห้องนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาไม่ค่อย work เขียวอ่อนอยู่นี่ อ่าตัดไฟแล้วกัน โอเค ตัดไฟไปแล้ว เปิดแล้วด้วย โห <laughs> มานี่มานี่เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเพื่อน เออนั่นแหละ นี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว สีดำวิ่งไปเขาจะเจอไหม ตัดก่อน ตัด reactor ก่อน อ่ะ เปิดเปิดเปิดโอเคเพื่อนอยู่คิวไม่ได้ เอ๊ะ ผมยังไม่ได้กดมือตรงนี้นะ มีคนเจอแล้วครับ สีดำเจอที่ไหนที่ไหน cafeteria give us a sign มาผิดเกมใช่ไหม มันควรจะอยู่อีกเกมหนึ่งข้ามเหรอ แต่เขาไม่เห็นร่างใช่ไหมผมคิดว่าเขาน่าจะเห็นปุ่มให้กดนะฮะแล้วก็กดเลยไม่เห็นจริงด้วยเขาน่าจะไม่รู้นะว่าร่างอยู่ไหน คือเห็นปุ่มกดแต่หาร่างไม่เจอ <laughs> ปิดอะไรดี ปิด ปิด โอ ทู ดีกว่าเออ เดี๋ยวเรา cooldown ก่อนไม่น่ารีบปิดเลย โอ้ย task จะหมดกันแล้วครับ ไม่ได้ละรอช้าไม่ได้แล้วฮะ ปิดกันเร็วเหลือเกิน สีแดงอยู่ตรงนี้ อืม สีแดงอยู่ตรงนี้ อ่ะอันนี้แล้วกัน รอ cooldown ก่อน ตัด เอ่อตัดตัด reactor reactor ยืน cooldown เนียนๆ cooldown นานน่ะ อย่าเพิ่งมีใครมานะอย่าเพิ่งมีใครมานะ ยังไม่มีใครมาโอเค ดีมาก โอ้ย task จะหมดแล้วครับ อือหือเห็นเหรอเพื่อน <laughs> ปิด reactor ต่อรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ้าวเพื่อน <laughs> ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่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 ใช่เราไม่ใช่เราเฮ้ยเพื่อนนายเป็นมิตรมากเลยเราเป็นเพื่อนกันอย่า report นะอย่า report ไม่นะ อย่า report ไม่ ไม่ <laughs> มันต้องคิวโอ้โห Give us a sign แล้วก็อัปโหลด เห็นใครน่าสงสัยรีบบอกเลยนะ เจ้าวิญญาณตัวน้อย สีน้ำเงิน มาจากไหน เมื่อกี้ไม่เห็น มีคนดูกล้องครับ สีฟ้าอ่อน ชมพู ดำ ห้องไฟอันหนึ่ง ยังอยู่ไหม โอ้โห ปิดประตูให้ด้วย เดี๋ยวสิ เขาปิดประตูไม่ได้ขังเราใช่ไหม มีใครโดนคิวหรือยัง ยังใช่ไหม มีคนดูกล้องอยู่ด้วยนะฮะ ชมพูกับดำอยู่ตรงนี้ อืม ถ้าทางน่าจะคิวยาก อยู่ด้วยกันหมด เหลือห้องอาวุธแล้วก็แอดมิน รูดบัตรใช่ไหม แอดมินสุดท้าย สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว สีม่วง อ้าว โดนไปหนึ่ง ฟ้าอ่อน สองคิวแล้วเหรอ ที่ไหน สีดำบอกว่าอยู่กับสีชมพูนะฮะ ห้องเครื่องข้างบนน่ะ สีชมพูโอเค สีน้ำเงินอยู่ที่ cafeteria ผมเหลือ task สุดท้ายนะฮะ ที่ห้องแอดมิน อ๋อ หาร่างไม่เจอ ร่างโดนบังอยู่ เพื่อนบอกว่าปุ่ม report มันขึ้นมานะฮะ ก็กด report เลยเมื่อกี้ ผมเหลือสุดท้ายครับอันนี้ รูดบัตร สีส้ม เมื่อกี้ก็เข้ามาในห้องนี้ใช่ไหม สีชมพูกับดำโอเคใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าตามมาสีม่วง เราไม่ไว้ใจนาย อาจจะเป็นสีดำก็ได้นะ บอกว่าสีชมพูโอเค แต่ตัวเองเป็น impostor หายไปไหนกันหมดเนี่ย What อยู่เป็นเพื่อนเฉยๆอยู่เป็นเพื่อนเฉยๆ <laughs> ทำตัวให้น่าสงสัยเข้าไว้ อยู่เป็นเพื่อนเฉยๆ เอ้า สีน้ำเงิน task จะหมดแล้วครับ เหลืออีกอันเดียว ไม่รู้ใครไม่ทำ สีส้มเป็นคน report อยู่ใน cafeteria อ๋อ สีน้ำเงิน อยู่กับสีม่วงไม่ใช่เหรอ น่าจะเป็นสีม่วงนะฮะ เพื่อนโหวตใช่ไหมเอาผมโหวตด้วย โหวตก่อน เวลาโหวตมันน้อยนะฮะ ยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลยเนี่ย โดนไปสองโหวต สีม่วง ผมกับสีดำโหวต อาจจะใช่มั้ง เพราะว่ายืนอยู่กับสีน้ำเงินตอนสุดท้าย โทษทีเพื่อน <laughs> ก็นายอยู่กับสีน้ำเงินน่ะ แล้วผมเป็นคนน่าสงสัยอีกตอนนี้ สีดำแน่เลย สีดำโหวตด้วย ชัวร์เลยสีดำ สีดำแน่นอน taskbar ไม่ขึ้น อย่าเพิ่งคิวนะ สีดำเขาแกล้งทำ task พิงเมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกันนะสีชมพู ไม่เห็นเหรอ เอ้า สีส้มสีแดงโหวตผม เขาหาสงสัยเพื่อนใช่ไหม สีดำแน่นอน สีดำจริงด้วยฮะ เพื่อนบอก ไม่มีใครเชื่อ สีแดงสีส้มไม่เชื่อ สีชมพูก็แบบมากับเรานะเมื่อกี้ดูไม่ออกเหรอ เห็นยืนดูก็นึกว่าแบบรู้ว่าเขาแกล้งทำ task มันเหลือขีดเดียวไม่มีคนทำเนี่ย ใครไม่รู้ สีชมพูโดนคิวแน่เลย ไว้ใจสีดำเกิน เห็นเขาบอกว่าตัวเองปลอดภัยหน่อยก็ไว้ใจอ่ะ ดูดวงวิญญาณวิ่งกันอยู่แถวนี้ <laughs> เฮ้ยไม่คิวด้วย อ้าว อ๋อ task เสร็จ โอ้ยรอดไป